มาค่ะมาจ้ะแม่
จากโปรโมชั่น
มากันต่อนะคะที่น้อง แอปเปิลค่ะ น้องแอปเปิลนะคะน้องแอปเปิลราคาน่ารักมากๆนะคะ
อ่ะ
บอกเลยว่าคุ้มค่า
ปลาคนนี้
ฮะ
ป๋า
ป้าอะไร
แก่
ป้า
เปลี่ยนแว่นเลย มาจ้ะมา
ลูกค้าราคาน่ารักกับน้องแอปเปิล
เอาไมค์ให้น้องโอหน่อย
โปรโมชั่นสุด
โปรโมชั่นมากๆราคาคือแบบว่าเลิศๆอ่ะแม่
นอนยัง พี่ได้นอนยัง
กินน้ำผึ้งผสมมะนาวหรือยัง
อย่าพึ่ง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 
ๆอ๋อ แล้วเสียงแบบว่า
อุ๊ยคือความจึ้งนะแม่กับกางเกงยีนขาสั้นป้ายแอปเปิลนะคะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วเนาะสำหรับป้ายแอปเปิลนะคะความแบบแฟชั่นความ fierce ความแบบสไตล์คือลดมากมารอดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะในราคา 1,990 บาทนะคะลูกค้าลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ 1,790 คุ้มมากมาลุยกันเลย
มาเลยแม่
อ่ะคละไซส์กันนะคะ
บอกเขาด้วยวันนี้จัดโปรด้วย
แฟชั่นวัยรุ่นเลยนะ
จริง วันนี้คือเลิศเลิศ
สีอ่อนสีเข้มสีดำสีแบบ
มีหมดอุ้ย ดู
สนิม มีหมด
ลูกค้า
อุ้ย
อารมณ์อะไรคือจึ้งจึ้ง เอาไปขายกันแบบแม่ไม่กำไรยังไงก่อน ดูงานก่อน
ใส่กับยืดใส่กับเสื้อครอปใส่กับเสื้อเชิ้ต
สีขาวเนาะพี่โอได้เลยดูสิน่ารักเลยอ่ะไม่ว่าจะใส่แบบ summer อยู่บ้านไปเที่ยวเธอลงทะเลได้หมดเลยนะใส่สบายลูกค้ากางเกงยีนขาสั้นเนี่ยอยู่ประเทศไทยใส่ได้ทุกโอกาส มา
ใส่แบบ
กินเหล้าเสียน้ำ
ตัวหนึ่งมือหนึ่งไปซื้อก็200 300แล้วเนาะแม่
ใช่ประมาณ250 บาทนะคะสำหรับกางเกงขาสั้นมือหนึ่งเนาะแม่อันนี้คือกระสอบหนึ่ง
อ่า
1,990 ใครได้ลูกนี้ไปคุ้มไปอีกเพราะว่าได้ในราคา 1,790 บาทถูกมากอ่ะดูดิ
ส่วนใหญ่ก็เน้นเอวสูงเนาะแบบ
แม่ ลูกลงลูกเล่นใช่ส่วนมากจะเป็นเอวสูงนะคะลูกค้าคละเอวคละไซส์กันไปนะคะ
น่ารัก
ใครชอบเอาไปแม่ วันนี้แบบว่าโปรกันจุกๆมากเลยไปใครอยากได้งานไหนไปรีดูหน้าโพสต์ได้เลยเนาะ ฝากเข้าบ้านเขียวกันด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆเนาะเพราะว่าสินค้าเรามีการอัปเดตให้ดูกันเนาะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเนาะหรือว่าเป็นภาพนะคะมีการอัปเดตให้ดูเนาะลูกค้าแต่ว่าตอนนี้หน้าเพจค่อนข้างจะฟีดเนี่ยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยลูกค้ารบกวนเข้าบ้านเขียวเนาะจะได้มีการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เราจัดกันเนาะ อ่ะไปกันต่อค่ะ ดูแม่ สีดำ
โปรโมชั่นแบบว่า
ใช่
จุกๆถูกแบบ
จุกๆแม่ไม่ว่าจะเป็นซื้อ2ลด300ซื้อ2แถมอีก1นะคะหรือว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่อยากได้สินค้าจำนวนมากนะคะอยู่ต่างจังหวัดกลัวแบบจะส่งยากไม่ต้องกลัวเลยลูกค้าทักมาสอบถามกันก่อนได้เลยค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก ราคาน่ารักโซจึ้งแม่ เป็นกางเกงแบบเอวสูงอะ ใครสะดวกมาหน้าร้านอยากเลือกหน้าร้านมาเลยแม่ พร้อมให้บริการ
น้องความยาวน้องกำลังน่ารักนะ
ใช่ น่ารักมาก
ไม่ได้เสมอหูนะแม่คือใส่ได้ในชีวิตประจำวันแม่น่ารัก ดู
โอ้น่ารักอ่ะ
ดู
แต่ไม่ได้
เขาเป็นทรงแฟชั่นนะแม่นะ เขาเป็นแฟชั่นเลยแหละ
จริงแฟชั่นเวอร์สำหรับป้าย Apple ลูกค้ารู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นป้ายที่แบบ แฟชั่นแบบวัยรุ่นเลยอ่ะ อ่ะ ดูดิ
ขายดีเป็นตัวเด็ดตัวอีก
ใช่ ลูกค้าไปขายมือสองบอกเลย60-70ก็ขายได้
ใช่
2 ตัว 150อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าคุ้ม
แม่ดูเป็นกางเกงกระโปรงครับ
ใช่ น่ารักนี่คือกางเกงกระโปรงอ่ะดูดิลูกค้า น่ารักนะแม่ ดูงานกันเลยว่าคุ้มแค่ไหน
ความสะอาดก็สะอาดนะแม่นะ
ใช่ ยับนิดนึง ไม่นิดนะ เยอะเยอะอยู่ เอาไปลงไปรีด มันก็จะเลิศขึ้นหน่อยนะ ซักหน่อยอะไรหน่อย
ขออภัยแม่ๆที่ซื้อไปเดือนที่แล้วบอกว่าราคาแพงเนาะวันนี้เอามาจัดโปรวันที่ 15
ใช่ เพราะว่า summer ลดอะ
ล้าง
ดู น่ารักมาก ราคาคือดีมาก ลูกค้า ราคา 1,990 บาท คือหนูบอกเลยว่าถูกมากๆนะคะ ในตัวนี้จะเป็นน้ำหนัก 40 กิโลนะคะ ลูกค้าในจำนวนตัวเดี๋ยวเรานับให้เนาะ เพราะว่าในแต่ละกระสอบเนี่ยมีความเล็กใหญ่แตกต่างกันนะคะ ผ้าหนาบางแตกต่างกันสำหรับพวกกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลูกค้าก็เดี๋ยวเรานับให้นะ อุ๊ยน่ารักมาก
น่ารัก
ลูกค้างานแบบ งานเขาเรียกว่าอะไรนะ งานปักอะลูกค้า ราคาคือดีมาก ในราคานี้สำหรับป้าย Apple นะคะสำหรับลูกค้านะคะ อยากได้แบบงานป้ายอื่นนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เนาะ เพราะว่าในโกดังเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานจีน US หรือญี่ปุ่นมีหมดเลยนะคะ ลูกค้าก็มีแยกย่อยหลายๆรายการเนาะ ลูกค้าอยากสอบถามก็ inbox เลยใช่
มีหลายป้ายชอบป้ายไหนรักป้ายไหนมีสินค้ามากกว่า500รายการ
แน่ จริงแม่ค้ารู้สึกตาลายมาก
เมื่อกี้หนูก็ยังจำไม่ได้ว่ามีอะไรขายบ้าง
ใช่
เอาจริงเหอะ
มาบ้างไม่มาบ้าง มีของบ้างไม่มีของบ้าง มาแล้วหมดไปแล้วบ้างเนาะ
ก็มาใหม่
แต่ก็มาใหม่แม่เติมกันทุกวัน พรุ่งนี้อาจ spoil ว่าเราอาจจะมีอะไรเข้ามาเดี๋ยวเราติดตามชม
มาอีก 200
ถ้าจะเดี๋ยวหนูรู้สึกได้ถ้าจะวันเว้นวันอะ
ใช่
ลูกค้า ดูน่ารักดูลูกค้า ยีนเข้มยีนอ่อน สีเข้ม สีดำ สียีนคือมีหมดเลยนะ อ่ะดูดิ อันนี้ดำอ่อน ดำเฟดอ่อน อุ้ยสวยมาก
แม่บางคนอยากเหมาคันก็มีส่งไว้นะ
ใช่ สามารถเหมาคันได้นะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเนาะลูกค้าจังหวัดไหนสอบถามแอดมินก่อนได้ หรือพ่อค้าแม่ค้าที่แบบอยากขายของ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอางานไหนดีก็ลองส่งมาให้แอดมินดูได้นะคะ เผื่อที่แอดมินแนะนำให้เนาะ
ได้ ยินดีให้บริการเลยค่ะแม่ยินดีตอบคำถามด้วย
อุ๊ย เลิศว่ะ อันนี้เลิศนะ
โอ้ย
คือดูเลิศอะดูรุงรัง
ยุงไม่กัดอ่ะเอาสิ
เออ
ยุงไม่กัดจ้ะ
ยุงไม่ไล่ยุง
ไม่กัดตรงนี้นะแต่กัดตรงเนี้ย
ยุงไม่กัดอ่ะ
อันเนี้ย
อุ้ยสวยว่ะโอ้ แฟชั่นจริงค่ะลูกค้าดู
โอ้ย
แฟชั่นไหมล่ะ
อาราซัมเมอร์วันไหมล่ะ
นี่คือกางเกงนะ กางเกงยีนนะแม่ คือคุ้มค่าเกินอะ
โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
ดู
จริงๆหนูไปซื้อตามพวกตลาดในตัวละ80ก็มีนะแม่เนาะ
ลูกค้าป้ายยังอยู่เลย ใช่ มือกางเกงมือสองอะค่ะลูกค้าในตามตลาดก็จะขายประมาณ60
ตัวละ 100
60 70 2 ตัวร้อยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
สองตัวร้อย คัดแบรนด์ออกนิดนึง
แต่ว่าถ้าแบบว่าลูกค้าเอาไปใส่แบบไปใส่ป้ายหน่อยทำความสะอาดคลีนมาหน่อยก็อาจจะอัพ
ไปหน่อย
กันได้ใช่ลูกค้าตัวไหนมีป้ายลืนเราไม่ได้ดึงออกนะลูกค้าเนี่ยไปเลยแบบไหนแบบนั้นเลยคุ้มๆกางเกงยีนอะแพงอยู่แล้วนะลูกค้าเนี่ยลูกค้าดูดิความแฟชั่นอะเนาะ คืองาน Apple น่ะมีอยู่แล้วลูกค้า
เป็นเทรนด์ที่ใส่ได้ตลอดเนี่ยบอกเลย
ใช่ เนี่ย ผอมก็ฮุบเข้าไปฮุบเข้าไปอีกคุ้มมาก
เป็น item ที่แบบว่าขายได้ทั้งปีแม่ วนกลับมาขายได้เรื่อยๆ
กับ วนกลับมาขายได้ตลอดเพราะประเทศไทยร้อนตลอดค่ะแม่
มีแม่ๆที่เขาขายอยู่ปัฐวิกรณ์เขาเหมา5 ลูก 6 ลูกนะแม่เนาะ
โอ้ดูดิ
เหมาที5 ลูก 6 ลูก
คุ้มมาก
แล้วนี่ยังเห็นราคานี้หรือยังเนี่ยถ้าเห็นแล้วมาเหมาอีกคนเนี่ย
<laughs> ใช่ยังไม่เห็นราคาไงตอนนี้ขายของอยู่กำลังนัวอยู่
ยังไม่เห็นราคา ของมันเยอะเอามาจัดโปรนะแม่เนาะ
ใช่วันนี้คือแบบลูกค้า สวยๆทางนั้นงานที่เราเปิดเนาะไปย้อนดูกันได้เลยนะคะอยากได้งานไหนก็ inbox หาแอดมินนะคะ ดู แม่ เนี่ยถ้าเห็นแบบถ้ารีดอ่ะ มันจะแบบเห็นทรงมากกว่านี้ก็คือสวยมาก
นี่
คลาไซส์คลาเอลกันไปไม่ว่าจะเป็น S M L
สีแบบนี้ก็น่า รั กวิ่งใส่กับเสื้อ
XL มีหมด ราคากันไปนะคะ ลูกค้าดูงานเลยเอาไปขายต่อได้แน่นอนไม่ต้องกลัวว่าแบบจะไม่ตรงปกนะหนูบอกเลยว่า
ถ้าแม่อยากได้แบบสั้นเสมอหูก็จะเป็นงาน US เนาะ
ก็มีใช่อันนั้นก็คือตัวมัมเลยอะ
จะออกเอวต่ำ แต่นี่เขาแบบว่าเน้นเอวสูงแฟชั่นวัยรุ่นไงเฮ้ยน่ารักดูดิ
แบบ เสามากอะ น่ารัก
น่ารักเลยอ่ะ
แล้วใส่กับเสื้อขาวน่ารักเนาะไปเนาะ อ่ะ F เร็วแม่เดี๋ยว F ต่อ
แม่ไปขายช่องไหนกันบ้างอะ เนาะจะได้ไป F
ใช่
จะ F ไปทางกระสอบก็ใส่ไม่ทันไปนี่น่ารัก
จริง
น่ารัก
ลูกค้าลูกนี้179โคตรถูกอ่ะ หนูบอกเลย
แล้วพี่เปิ้ลไปไหนละ
สั่งของ
ขับรถหนีไปแล้ว
นอนแล้ว
มีพี่โอ
ไอพี่เดินกลับมาป่ะ
นี่อะดูให้เดินกลับหัวโหดเกิน
โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่ก็รีวาย
ดูน่ารักมาก
วนดูเดินกลับมา
ไม่รอดยังไงเปิดเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดเดี๋ยวรอเรานับให้นะคะลูกค้า
มันอยู่นี่อ่ะซื้อกลับแหละ
เรานับจำนวนให้ ตึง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  ดู สีคงสีครีม
วันนี้แบบว่ามีส่งรอบสองแล้วนะแม่เดี๋ยวจะออก
ใช่ วันนี้ไม่เกิน 3:30 นะคะลูกค้าตัดอีกรอบหนึ่งเนาะไม่เกิน 3:30 อีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าหลังจาก 3:30 จะส่งวันถัดไปเลยทันทีจ้า
น่ารัก
นี่
เอาเถอะแม่คุ้มจริง
รถรอบแรกเราหนีไปก่อนเที่ยง
ต้นทุนตัวละกี่บาทเนี่ย
ประมาณกี่ตัวนะ JS โอ้ยตาลายเว
ตอบไม่ได้แม่เดี๋ยวไปนับนะ
โอ้ยเราไม่ได้คีย์ในนี้
100
ฮะ
เนี่ยเขียน
ไหนอะ
100
ไหนวะ
เออ
อ๋อนั่นไง100
อ๋อนางไง ประมาณ แต่โอ้บอกไม่ได้หรอกลูกค้าเขาเรียกว่าอะไรประมาณ130บวกลบเพราะว่าอยู่ที่ไซส์เล็กใหญ่ของกางเกงด้วย
เท่าไหร่ 130เหรอ หารให้แม่ดูก่อน
ความเล็กใหญ่ของกางเกง
ตกตัวละ15 บาท
ถูกมาก
1,990นะ
ลูกค้า ตกตัวละ15 บาทในราคา 1,990 เนาะถ้าได้ลูกนี้รีวิวไปอีกก็จะเหลือประมาณ13 บาทนะ
เขาจัดโปรนะลูกค้าจัดโปร
12 13 บาทลูกค้าถูกมาก
จาก 2,600 เหลือ 1,990
ใช่ตอนแรกเราขาย26เลยนะแม่ มา เปิดงานกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างชอบเอาไปค่ะ คุ้มค่าแน่นอนแม่เอาไปขายแบบ เหลือแค่ไม้แขวนกับราวแล้วก็รอรับตังค์ฉ่ำๆแม่ สวยจริง
แม่ขายเอาไว้นะสองตัวให้สองตัวร้อยตัวละ 50
เนี่ย เออใช่น่ารักเลยนะ
อะไรเงี้ย โอ้ยลูกค้าจะรุมกันเลยล่ะ
ตัวละตกต้นทุนตัวละประมาณ15 บาทแม่ ขาย2ตัวร้อยก็กำไร70แล้วอะ อ่ะ
มันจึ้งไหมล่ะ กับราคานี้
คุ้มค่าปะ คุ้มค่าคุ้มราคามีหลายไซส์ค่ะไซส์กันไปด้วยไม่ว่าจะเป็นสีเข้มสีอ่อนมีหมดค่ะ จะหมดแล้วเดแม่ใครอยากได้นะรีบ F เลยหนูว่าตอนเนี้ย
นี่ปลายห้องปลายห้อยอะไรก็อยู่นี่เลย
ฮะ พี่พาพูดอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ปลายห้อย ปลายห้อย
นี่อู้สวย สวยได้เลย
โอ้
สีดำ
เมา
น่ารัก
มิกกี้เมาส์
ไม่
นี่ก็เป็นคนชอบใจการ์ตูนนะ
นี่ก็สกรีน รสมากอ่ะดูกันเอง
เนี่ยดู
นี่ไปนี่
ขาพับอย่างนี้ฉันก็มี ซื้อมาตัวละ250
ดูใช่ใช่ไหมกางเกงยีนเดี๋ยวนี้ลูกค้าจะตัวละมา250นะคะ ในตามท้องตลาดทั่วไปจะราคานี้ เอาไปขายแม่มือสองสองตัวร้อยไปเลยฉ่ำ
อ้าวยังไม่หมดหรอ
ๆ
นึกว่าหมดยัง
ยังจ้า
ยาขึ้นไม่ลงมาจ้ะแม่จ๋า
เยอะจริงจ้า
สวยมาก
นี่ลูกค้าน่ารักมาก detail แบบเยอะแยะไก่กาละเล่ เนี่ย อ่ะดูดิหูเนี่ยดูโตจึ้งจัดอ่ะ
300 เยน
เดี๋ยวให้ดูเลิศเลิศ
300กินอะไรนะ
1,990แม่
กินก็เลย300อะไรนะ300 เยนนะ
หยวนหยวนหยวน
หยวน
ดูดิ
โอ้ยน่ารัก
เลิศเลิศมาก
ไปเลยไปเลย
ในราคาน่ารักนะคะ
ไปเลย
ลูกค้าใครอยากได้รีบไปมาเลยเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูงานกันเนาะตัวนี้นะคะงานรหัส JS นะคะลูกค้า
อ่า
JS ในราคา 1,990 บาทลูกรีวิวเหลือที่ 1,790 บาทค่ะใครสนใจ
อ๋อ
F ได้เลยนะแม่อย่ารอช้านะคะ สินค้า
นั่นละ
มีตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าจำนวนจำกัดวันนี้คือ เหลือไม่กี่ลูกแล้วนะคะ รหัส JS เนาะงาน Apple นะคะ ลูกค้าราคาน่ารักมากแม่จะสีเข้มสีอ่อนมีหมดเลยนะคะ แม่อ่ะนี่ค่ะ
เฮ้
JS Apple นะคะ ใครสนใจรีบ inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมดก่อนนะคะ แล้วเจอกันในวันถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ